อาจารย์ถามว่า พอหลังจากห้าสิบขึ้นไปเราจะทำยังไง เราใช้ชีวิตอยู่ยังไง สำหรับผมเองเนี่ยสามสิบสี่ สิบหกย่างสี่สิบเจ็ดก็อีกแค่สามปี ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลย เราก็คิดณปัจจุบันเท่านั้นเองเนี่ยก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเออ มันน่าเป็นคำถามที่ควรจะตั้งถามตัวเองได้แล้วเมื่อกี้หันไปบอกภรรยาว่า ใช่ เราต้องเริ่มคิดแล้วนะว่า ห้าสิบไปเนี่ยเราจะอยู่บนโลกใบนี้แบบไหน นะครับ และที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเอาความรู้ที่เราตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงห้าสิบเนี่ย มาประมวลใช้ยังไงในช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่จากห้าสิบปีขึ้นไป นะครับก็หันไปสบตาภรรยาบอกว่า มันทำให้ผมมีเป้าหมาย ทุกวันนี้ก็ทำงานไปเป็นรูทีนที่ที่ทำให้ดีที่สุดแต่มันไม่เคยมีเป้าหมายลึกซึ้งขนาดนี้มาก่อน ว่าที่เหลืออยู่ของเราห้าสิบปีเป็นต้นไปเนี่ยเราจะอยู่แบบไหน ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อย่างยิ่งนะครับที่ให้แรงบันดาลใจที่มีค่ามากๆสำหรับผมครับ
เชิญค่ะขอบคุณมากค่ะ เชิญค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ ไม่ไม่ต้องคิดเอาไว้ล่วงหน้านะคะว่าสิ่งที่พูดนั้นจะโอเคหรือเปล่าแค่มันมาจากความรู้สึกที่อยากใช้เวลานี้ค่ะสะท้อนบอกอาจารย์ เชิญเลยค่ะ สองท่านนะคะทางนี้ท่านหนึ่งเดี๋ยวข้างหลัง
เอ่อสวัสดีค่ะ ประทับใจที่อาจารย์พูดถึงพรแห่งภาคินีอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่า อาจารย์อายุเท่านี้แล้วแล้วก็เดินทาง เพื่อแบบส่งต่อพรนี้ให้กับทุกคน และทุกคนในวันนี้ก็ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยในแต่ละจุดที่อาจารย์พูดแน่นอน รู้สึกถึงความเมตตา ของอาจารย์แบบอย่างที่สุดอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นพรอันประเสริฐ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะขอด้านหน้าได้ไหมคะ มาวันนี้เพราะเห็นโบรชัวร์ในไลน์จากกัลยาณมิตร
ครับ
ท่านหนึ่งนะคะแล้วก็เห็นในนั้นมีคำว่า สิโรราบ ซึ่ง โดยส่วนตัว คำนี้มันลึกซึ้ง แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้แชร์กับกับในกลุ่มเล็กน้อยว่า เออ เรื่องที่อาจารย์เล่าถึง ในคุกของ อาจารย์ ชาวทิเบตนะคะแล้วก็บอกว่าช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด คือช่วงนั้น ตัว ตัวกันเองก็สัมผัสถึง ความรู้สึกนั้นในใจตัวเอง แล้วก็ ณขณะนั้นก็เลย ตั้งมั่นว่าจะสลาย
อืม
สิ่งนั้นออกไป
อืม
เพราะจริงๆมันเป็นโทสะ
อืม
ที่ทำร้ายตัวเอง และขอให้เพื่อนๆทุกคน ได้รับสิ่งนั้นด้วยเช่นกันค่ะ
อืม
มีอีกเชิญค่ะ
ตรงนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นขอกราบกราบสวัสดีอาจารย์นะคะ
ครับ
คือ ได้ยินชื่ออาจารย์ครั้งแรกในในซีดีของพระอาจารย์ไพศาลนะคะ เรื่องที่ว่าอาจารย์ไปอินเดียแล้วก็ ฟังแล้วก็โอ้โห ฟังแล้วก็ซึ้งอะค่ะ ฟังแล้วก็ตะลึงอะค่ะว่าเอ๊ะมันมีคนอย่างนี้ด้วยหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่แต่มันก็ผ่านไป ก็แล้วก็มีโอกาสมาเจออาจารย์ ที่งานธรรมยาตราปีที่แล้ว
ครับครับ
อาจารย์ไปที่ป่าปรงพันปี
ครับครับผมครับ
โอ้โห ครั้งนั้นฟังอาจารย์แล้วแบบ โอ้ยใช่เลยอ่ะ นี่คนที่แบบไม่รู้อะค่ะ แบบมันมันมันทะลุทะลุเข้าไปเป็นธนูก็ทะลุออกไปข้างหลังเลยอะค่ะ แล้วก็ฟังแล้วก็อืมปปีนั้นดีมากเลย แล้วก็แต่ก็ผ่านไปอีก แล้วปีนี้ธรรมยาตราอีก ก็เฝ้ารอนะวันปีนี้ไปแปดวันเลย คราวที่แล้วไปแบบกลับกลับกลับอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้แปดวัน วันที่เจ็ดแล้วอะ อาจารย์ประมวลยังไม่มาเลยอะ มันยังไงกันเนี่ย ก็คิดว่าคือเราก็ไม่เราก็ไม่รู้จักอาจารย์นะคะ เราไม่ทราบว่าเราจะไปฟัง อาจารย์ได้ที่ไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ย เราก็เราก็รอน่ะ แล้วก็อัศจรรย์ อาจารย์ไปวันที่แปด เดินไปถึงโอ้ยอาจารย์มาแล้วสวัสดีอาจารย์ค่ะ แต่แต่วันนั้นอาจารย์ก็มาดึกนะคะ
ครับ
มาดึกแล้วก็พูดดึกเราก็ฟังแล้วก็หลับไปหลับมาอะไรประมาณเนี้ย พอพออาจารย์พูดจบ อาจารย์ก็ ก็ก็ให้ให้ให้มีโอกาสได้ไปพูดนะคะ แต่ว่าเราก็เหนื่อยมากเลย ก็ไม่ได้ไปคุยกับอาจารย์ ก็ผ่านไปอีก ทีนี้ก็กัลยาณมิตรเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ กัลยาณมิตรก็ชวน ไปนครสวรรค์นะคะ
อืม
อาจารย์ประมวลมาด้วย โอ้โห นี่ไม่ต้องคิดเลย ไปทันทีเลย แล้วก็แล้วก็แล้วก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าที่นครสวรรค์เนี่ยอาจารย์อยู่อยู่นอนนอนค้างอยู่
ตลอดครับ
แล้วก็อาจารย์มีโอกาสว่างไงคะ อาจารย์จะนั่งแบบว่า <laughs> ไม่มีคนเข้าไปคุยเงี้ย เราก็มีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ค่อนข้างเยอะค่ะ ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่ฟังอาจารย์เนี่ย บางเรื่องมันก็ฟังมาแล้วอะค่ะ แต่ว่า มันก็ทุกครั้งอะมันก็มีเรื่องที่ทะลุทะลุใจอะค่ะ แล้ววันนี้ที่ทะลุใจก็คือว่าอาจารย์คำพูดที่อาจารย์บอกว่า เมื่อเมื่อศิษย์พร้อม ครูก็จะปรากฏ อันเนี้ยพวกเราทุกคนเนี่ย เป็นศิษย์ของอาจารย์นะคะ และศิษย์พร้อมแล้วนะคะอาจารย์ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแฟนพันธุ์แท้อาจารย์ตัวจริงเลยนะคะ <laughs> ค่ะจะมีท่านสุดท้ายไหมคะ ดีไหมคะ ดีก็หลายท่านก็ได้พูดแทนใจเราไปหมดแล้วนะคะ ก็คงจะขออนุญาตให้อาจารย์ประมวลได้ปิดท้ายค่ะ เพื่อที่จะส่งมอบหรือแม้กระทั่งว่าเอ่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่เห็นความสำคัญของการภาวนาค่ะเรียนเชิญอาจารย์
ครับ เมื่อเช้าผมเริ่มต้นด้วยการ บอกเล่าเพื่อจะมอบพรของพระฑาคินี และผมก็พูดปิดท้ายไว้ตอนเช้านั้นว่าสิ่งที่เราจะคุยกันทั้งหมดวันนี้จริงๆก็เป็นเพียงแค่เชิงอรรถ เพื่ออธิบายความหมายของพรของพระฑาคินี ในความสำนึกของผมตอนที่ผมยกมือ ขึ้นไหว้พนมไหว้หญิงชราชาวทิเบตที่ยิ้มให้ผม ผมมีความรู้สึกที่อาจจะเป็นความรู้สึกของคนเช่นผมนะก็คืออยู่กับความหมายอะไรบางอย่าง ผมรู้เลยว่านี่คือความหมายที่เป็น สิ่งประเสริฐที่สุด ที่ผมมีภารกิจหน้าที่ที่จะนำสิ่งนี้ไปมอบให้กับใครก็ตามทีที่ เรามีความปรารถนาที่จะพบกัน แล้วก็ได้พบกันวันนี้ผมจึงเริ่มต้นด้วยการบอกความหมายนั้น และความหมายนั้นที่ผมบอกเนี่ยนะครับเราก็ขยายมาตอนหลังจากนั้นนะครับเราพูดถึงศรัทธาซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาพูดอะไรให้มากมาย แต่ผมมีความรู้สึกได้ว่าความหมายที่ผู้หญิง ทิเบตคนหนึ่ง ออกจากบ้าน มากระทำกิจที่เต็มไปด้วยความยุ่งยากในสายตาของคนอื่น พูดกันตรงๆถ้าใครไม่มีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมจารีตความเชื่อของเขาก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ไร้สาระสิ้นดี ที่คนคนหนึ่งที่มีกำลังกายแทนที่จะไปประกอบกิจอาชีพเพื่อจะให้มีอาหารเพื่อจะให้ได้อะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นสิ่งใช้จำเป็นในชีวิตกลับมาใช้พลังเพื่อการกราบอัสดังคประดิษฐ์ตั้งแต่เช้าเมื่อตะวันส่องแสงสว่างจนกระทั่งมืด ก็ทำอย่างนี้ไปทำไปทำไปทำไป แต่จริงๆในใจของชาวทิเบตเนี่ยนะครับเขามีความรู้สึกแบบเต็มเต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายว่าการกระทำเช่นนี้ มีอานิสงส์ ถ้ามีบรรพบุรุษบุคคลในอดีตซึ่งเป็นญาติของเขาที่จากโลกนี้ไปแล้วไปอยู่ในอบายการทำเช่นนี้ของเขาก็จะปลดปล่อยบรรพบุรุษบรรพชนเหล่านั้นให้พ้นอบายไปได้การที่เขาทำเช่นนี้จะมีผลเกื้อกูลให้กับญาติมิตรของเขาที่อยู่บนโลกใบนี้อยู่ปัจจุบัน และก็มีความทุกข์มีปัญหามีสิ่งที่รุมเร้าซึ่งเป็นสิ่งที่เราบอกว่ามันเต็มไปด้วยความยากลำบากบุคคลเหล่านั้นก็จะผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ ก็มีความรู้สึกเต็มไปด้วยพลังของความหมายว่าการกระทำเช่นนี้แม้แต่อนุชนที่จะเกิดตามมาภายหลังก็จะเป็นบุคคลที่เป็นคนดี มาเกิด มามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ในฐานะที่เป็นลูกหลานของเขา ความรู้สึกประมาณนี้ถ้าดูจากสายตาของคนทั่วไปก็ดูมันเป็นความเชื่อที่เหลวไหลไร้สาระ แต่ความเชื่อเช่นนี้แหละที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความ รู้สึก ที่ไม่รู้จะอธิบายได้อย่างไร แต่บอกได้ว่าเขามีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่ยากๆผมมีความรู้สึกอันหนึ่งที่อยากจะบอก ก็คือ ขณะที่เราเกิดมามีชีวิตอยู่บนโลกปัจจุบัน และสิ่งที่มันเป็นโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความรวดเร็วเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมายนะครับ มันเร็วมากจนกระทั่งเราเกิดความรู้สึกเหมือนกับว่าทุกสิ่ง มันมันรวดเร็วและเราเองก็เร็วร้อนไปด้วยและสุดท้ายเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพื่ออะไรและเพื่อทำอะไรดีอย่างเงี้ยนะครับความรู้สึกสิ่งเหล่านี้นะครับที่ผมคิดว่าพรที่ผมนำมามอบให้กับท่านนี้น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง ที่ที่จะมีคุณมีประโยชน์นะครับ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนี้คือสิ่งท่านต้องไปหวังอะไรจากผู้อื่นนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เป็นพรนี้ก็คือการที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าความหมายที่แท้จริงที่เราต้องการจะเปิดเผยและค้นหาอยู่ในใจของเราเอง และในใจของเราที่แต่ละคนทุกๆคนก็มีใจของเราอยู่อยู่เนี่ยนะครับและใจดวงนี้ที่มันทำให้เราเกิดความเร่าร้อนหรือความสงบเย็นก็ได้ขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับเราและความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกเนี่ยนะครับเป็นความรู้สึกที่ผมรู้ว่าจริงๆมันก็ไม่ง่ายนักสำหรับที่จะบอก มันไม่ง่ายนักผมใช้ว่าไม่ง่ายนักไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะบอกใครจะเข้าใจสิ่งนี้แต่วันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับเป็นวันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าผมมีความสุขตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามาสู่อาคารหลังนี้เริ่มต้นเห็นบุคคลที่ผมรู้จักยิ้มให้กันบางคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ยิ้มให้กันและมีความรู้สึก ผมบอกตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าใช่นี่คือเวลาที่ผมรอคอย เป็นเวลาที่ผมมีความรู้สึกว่า ผมปรารถนาที่จะมีวันเวลา ที่จะอยู่กับบุคคลเช่นนี้และเราผมได้มีเวลานั้นแล้วและมีบุคคลเช่นนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดในตอนสุดท้ายนี้เพราะจริงๆมีเรื่องที่จะพูดเยอะนะครับถ้าจะพูดกันโดยที่เรื่องราวมันคงไม่จบสิ้นหรอก แต่ผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องราวไม่จบสิ้นไม่เป็นไรแต่ความหมายในใจของเราเนี่ยครับมันถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องบอกว่าใช่ ใช่ ใช่เรามีชีวิตอยู่เพื่อจะรับรู้สิ่งนี้สิ่งนี้คือความหมายที่ผมอยากจะบอกว่า เวลาในชีวิตนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มากนะ ถ้าเราจะพูดถึงว่าเวลาของโลกใบนี้ที่มันมีอายุ ยาวและจริงๆชีวิตของเราบนโลกใบนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะถ้ามองจากความซับซ้อนของโลกเราเป็นเพียงแค่ธรรมชาติเล็กๆที่อยู่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ของโลกแต่ขอพวกเราได้โปรดมีความรู้สึกอันหนึ่งเกิดขึ้นขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ว่ากว่าจะมาเป็นธรรมชาติให้เกิดเป็นสภาวะของเราเนี่ย โหมันพัฒนาการนานมากเลยนะและวันนี้เรามาอุบัติขึ้นในธรรมชาตินี้ที่มีความมหัศจรรย์ มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ มหัศจรรย์ มากถึงขนาดที่บอกว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่าน จากสภาวะหนึ่งซึ่งเป็นความคับแค้นขุ่นมัวไปสู่อีกสภาวะหนึ่งซึ่งเป็นความแจ่มใสเบิกบานได้ในชีวิตนี้ สามารถเปลี่ยนผ่านได้โดยที่รูปแบบ ชีวิตของเราข้างนอกอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เรายังมีชีวิตอยู่เหมือนเดิมเรายังมีชีวิตอยู่โดยปกติ แต่เราสามารถจะมีชีวิต ที่เบิกบานแจ่มใสในกิจในการงานต่างๆมีคำถามผมตั้งที่ผมนั่งอยู่ที่นี่ข้างนอกว่า จะทำยังไง ผมก็บอกตรงๆว่าผมก็ไม่รู้ ผมไม่รู้แม้กระทั่งว่าบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในตัวผมมันเป็นยังไงมัน เหมือนกับผมนั่งคุยกับท่านหนึ่งก่อนจะเข้าห้องนี้ผมบอกผมไม่รู้แม้กระทั่งว่า ผมเคยกลัวงูเป็นที่สุด และผมก็ไม่รู้ว่าความกลัวนี้มันหมดไปเมื่อไหร่แต่ผมมารู้อีกทีหนึ่งว่าผมไม่กลัวไม่งูมาเลื้อยอยู่ใกล้ผม ผมเคยกลัว ขอโทษนะกลัวคนตายที่มัน เพราะผมรู้สึกกลัวมากๆกลัวจนกระทั่งผมนอนไม่หลับเมื่อตอนที่เพื่อนผมที่ถูกฆ่าตายตอนนี้ผมมีอายุสิบเจ็ด สิบย่างสิบแปดเนี่ยครับ ผมรู้สึก สะเทือนใจมากเมื่อเห็นการฆ่ากันที่สนามหลวงและที่ธรรมศาสตร์ในปีหนึ่งเก้า แล้วผมรู้สึกแย่ทุกครั้งเวลาเห็นเห็นการตาย เห็นศพ แต่แปลกมากเลยผมรู้สึกดีมากว่าตอนที่ผมไปเดินที่ทิเบต แล้ววันหนึ่งเมื่อเราเดินจะได้เดินผิดทางนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผิดทางถูกทางแต่คนที่นำทางก็พาผมปีนหน้าผา ผมตอนนั้นเดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วแม้กระทั่งที่ราบนี่ยังปีนหน้าผาขึ้นไปอีกและขณะที่ปีนหน้าผาผมก็ไม่มั่นใจแล้วว่าผมจะสามารถปีนได้หรือเปล่ามือที่ผมเกี่ยวเกาะ หินไว้มือหนึ่งแล้วจับไม้เท้าอีกมือหนึ่งมันสั่นมันบอกไม่ถูกขาที่เหยียบหินไว้เนี่ยผมก็รู้ว่ามันมันสั่นไหวมันแย่แต่สุดท้ายผมก็ขึ้นไปถึงหน้าผา และบนหน้าผานั้นนะครับสิ่งที่ปรากฏให้ผมเห็นด้วยสายตามันเป็นสิ่งที่วิเศษมหัศจรรย์ที่สุดบรรยากาศที่มีฟันไฟมีกลิ่นกำยานมีแร้งมากมายเป็นฝูงทั้งที่บินอยู่บนท้องฟ้าและ วิ่งเดินอยู่บนลานหินนั้นที่สำคัญแร้งเหล่านั้นกำลังกัดกินเนื้อมนุษย์ที่มีคนคอยหั่นโยนให้มันกิน เมื่อเขาหั่นเอาเนื้อไปแล้วกระดูกยังวางกอง ผมรู้สึกดีดีบอกไม่ถูก ดีจนกระทั่งผมมีความรู้สึกว่า ตอนที่น้องคนที่นำทางมายกมือไหว้ผมบอกขอโทษที่นำมาผิดทาง ผมตอนนั้นกำลังอิ่มอยู่กับอารมณ์บอกว่านี่เป็นทางที่พระทาคินีนำมาไม่ผิด เขาคงงงๆว่าผมเล่นสำนวนอะไรแต่ความรู้สึกของผมจริงๆว่านี่คือหนทางที่พระทาคินีนำผมมาให้ผมรู้รู้ว่าสิ่งที่มันเป็น เป็นภาพที่ผมเคยกลัวเป็นภาพที่ผมเคยหวั่นไหวปัจจุบันนี้มันกลายมาเป็นภาพที่งดงามที่ได้เห็น กระดูกที่เห็นกองอยู่ตรงหน้าผมก็ไม่ต่างอะไรจากกระดูกที่ที่มันอยู่ในเนื้อในตัวผมที่ผมปีนหน้าผาขึ้นมาได้ก็เพราะมีกระดูกนี้เนื้อที่แร้งกำลังกินก็คือเนื้อผมที่หุ่มห่อหุ้มกระดูกนี้อยู่และความรู้สึกตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีที่อยากจะเล่าตรงนี้ก็เพียงเพื่อจะบอกว่า ขอให้เราโปรดมีความเชื่อมั่นศรัทธาเถิด ว่าชีวิตที่เรามีอยู่นี้นะครับจะสามารถ ไปถึงจุดจุดหนึ่ง และเราสามารถที่จะมีความเบิกบานแจ่มใสในชีวิตนี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ตามปกตินี้ได้และความรู้สึกแบบนี้นะครับมันจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรอกแต่มันค่อยๆมีกระบวนการและก็มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องใช้ความเพียรพยายามแต่เราก็มีความสุขมีความตั้งใจมีความอะไรก็แล้วแต่สิ่งต่างๆที่อยากจะพูดไม่สามารถจะพูดได้เพราะว่าเป็นรายละเอียดแต่ก็โดยหลักก็คือสิ่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเป็น ถ้อยคำนะครับไม่รู้จะสามารถบอกได้หรือเปล่าเพราะว่าผมมีความอับจนอยู่เรื่อยเลยว่าอยากจะบอกอะไรแล้วบางที บอกไม่ได้เพราะไม่มีศัพท์ผมนึกถึงสมัยผมเป็นนักศึกษาเป็นหนังสือที่ต่างประเทศมีความรู้อยู่ในใจแต่ไม่สามารถพูดได้เพราะตัวเองไม่มีศัพท์จำศัพท์ไม่มากพอแล้วก็ที่สำคัญโครงสร้างประโยคก็ไม่รู้จะแต่งเป็นโครงสร้างประโยคว่ายังไงปัจจุบันนี้ผมมีอาการคล้ายๆอย่างนั้นมีเรื่องที่อยากจะบอกแต่มีข้อจำกัดเรื่องถ้อยคำและภาษาแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ พวกเราทุกคนนะครับ ที่ใครมานั่งอยู่ที่นี้ โปรดมีความรู้สึกนะครับว่าพวกเรามีบุญที่สั่งสมไว้มากมายจนเพียงพอแล้วที่จะได้สัมผัสกับความงดงามของชีวิตที่เราถือครองอยู่ โปรดมีความเชื่อมั่น และก็โปรด ทบอก ว่าเรามีความสุขเหลือเกินที่ได้มีชีวิตนี้และได้มีวันนี้ และเราจะมีความสุขเช่นนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันต่อไป นี่คือความหมายที่อยากจะบอกครับผมมีความสุขเหลือเกินครับที่ได้พบทุกท่าน
ขอขออนุญาตค่ะเอามะม่วงให้อาจารย์ มะม่วงแสนอร่อยอะค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่เมย์จะมีถ้อยคำหรือเปล่านะคะ แต่พี่เมย์ถือขลุ่ยมาแล้ว
เอ่อ จริงๆแล้วเคยเคยเป่าขลุ่ยในงานที่อาจารย์พูดครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่นะครับแต่ไม่เคยได้นั่งฟังอาจารย์เต็มๆสักครั้งหนึ่งครับส่วนใหญ่จะเป็นในห้องประชุมหรือในพื้นที่ที่ มันมีข้อจำกัดมากมายนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ที่ได้อยู่ฟังตั้งแต่ต้นจนจบปกติผมสมาธิสั้นนะครับผมจะฟังอะไรไม่ค่อยได้นานๆนะฮะถ้าเริ่มฟังอะไรที่มันเป็นความคิดเยอะๆเนี่ยสักพักมันจะเริ่มฟังเป็นเป็นเป็นในในในมุมของเสียงแทนด้วยความเป็นนักดนตรีนะฮะมันก็จะ ฟังคือจะไม่ฟังภาษาละจะเป็นฟังเฉพาะอารมณ์ของเสียงเท่านั้นเป็น soundscape ไปนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยได้ฟังทั้งภาษาแล้วก็สัมผัสถึงอารมณ์ที่อาจารย์ อืม ไม่รู้จะใช้คำยังไงเนาะมันพุ่งตรงเข้าไปที่ใจอย่างที่หลายๆคนพูดนะครับก็ งดงามมากครับแล้วก็ อืม โดยส่วนตัวเองแล้วก็ เห็นในแง่มุมของ เห็นความหวังในแง่มุมของ การสื่อสาร บางสิ่งบางอย่างนะครับผมไม่อยากจะใช้คำที่ในอยู่ในตระกูลของธรรมะหรืออะไรทั้งนั้นนะการสื่อสารถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยภาษาของหัวใจจากจากหัวใจ ซึ่งใช้ ชีวิต แลกมาครับผม ครับคงประมาณนี้ครับ
ขอบพระคุณ ทั้งครูประมวลนะคะ พี่เมย์แล้วก็พี่ปูอย่างมากค่ะ คือคิดว่าวันนี้เราโชคดีเหลือเกินค่ะ ที่ได้มีโอกาส ได้ใช้เวลา หนึ่งวันที่นี่นะคะ หลายท่านก็คงได้รับอะไรที่เป็นของขวัญล้ำค่ากลับไปนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งกว่าที่จะมีวันนี้ได้ค่ะ เราได้รับการดูแล ช่วยเหลือของหลายคนนะคะ ตั้งแต่เจ้าของสถานที่คุณครูซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนนะคะ ก็เอื้อเฟื้อสถานที่ให้นะคะ แม่บ้านนะคะ คนงานเจ้าหน้าที่โสตก็มาดูแลช่วยกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ น้องกุ้งที่คอยประสานงานรับสมัครนะคะ ก็มาดูแล ตลอดเลย รวมถึงแม่บ้านของน้องป่านด้วยที่อยู่ที่คลินิกนะคะ แล้วก็อีกหลายคนค่ะ ตั้งแต่ว่า แม่หลีนะคะ เอาคุกกี้มา เลี้ยงพวกเรานะคะ กับข้าวดีๆจากฝีมือคุณหมวยนะคะ ซึ่งแบบว่าทำสุดหัวใจมากนะคะ แล้วก็ยังมีขนมมีอะไรหลายอย่างที่หลายท่านก็เอามาเสริมโดยที่ไม่ได้บอกเจ้าภาพเนาะ แต่ว่าก็รับรู้ได้ค่ะถึงความเอื้ออาทร ความใส่ใจ แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนที่นี่จริงๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่ ต้องอนุโมทนาให้กับเธอค่ะ ก็คือหมอป่านนะคะ สุภวรรณกลั่นสำเนียงนะคะ อยากให้หมอป่านได้มา พูดอะไรกับเราสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนกลับค่ะ เชิญค่ะ จะไม่ค่อยอยากจะออกหน้าเท่าไหร่นะคะ
ก็ ขอบคุณอาจารย์ประมวลนะคะ พลังความเมตตา ตอนนี้รู้แค่ว่าข้างในตัวเองมันสั่นมากจนรู้สึกว่าอยากลงไปนอนแล้วก็ห่มผ้าแล้วก็อยู่กับการสั่นที่อยู่ข้างในของตัวเอง ขอบคุณพี่เมธีที่ทำให้ความฝัน ฝันมีภาพนี้เมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ เอ่อ ปีก่อนไปอินเดียกับอาจารย์ ประโยคที่เราคุยกันเป็นการส่วนตัวมันน้อยมากเลยค่ะ แต่ว่า พลังแล้วก็ แบบอย่างที่อาจารย์เป็นในสิบวันที่เราได้อยู่ร่วมกันมัน มันส่งผลอะไรบางอย่างมากในตัว แล้ววันหนึ่งที่พี่เมธีไปที่บ้านแล้วก็เล่นกีตาร์ที่แบบ กีตาร์ธรรมดาตัวหนึ่ง วันนั้นมันก็มีภาพอยากเห็นอาจารย์ประมวลกับพี่เมธีอยู่ในที่เดียวกัน แล้ววันนี้ก็มันเป็นอย่างนั้นค่ะ ขอบคุณ มากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เจนค่ะ พี่เจนเป็นคนช่วยประสานงานครั้งนี้ให้ ให้ ให้ป่านได้ทำรักใหม่กับอาจารย์ประมวลได้นะคะ ขอบคุณพี่ซุย พี่สาวที่น่ารัก เธอเกื้อกูลป่านมากๆเสมอ แล้วก็ ขอบคุณใครอีกหลายๆคนมากๆเลย ขอบคุณทุกๆอย่างที่ให้มันเป็นอย่างนี้แล้ววันนี้ค่ะ
ค่ะก็สุดท้ายค่ะก็อยากให้ทุกคนขอบคุณตัวเองค่ะที่เห็นคุณค่าของเอ่อการภาวนาแล้วก็นำพาตัวเองมาอยู่ร่วมกันตลอดทั้งวันที่นี่นะคะเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายและพลังงานของคนทุกคนที่นี่ค่ะตุ้ยว่ามันเกื้อกูลอย่างมากเลยและทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็เปิดหัวใจที่จะเรียนรู้จากอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณเสียงดนตรีที่มันพาเราดำลึกลงไปข้างในแล้วก็ได้รับรู้ถึงความสั่นไหวที่เรารู้ว่ามันกำลังบอกอะไรบางอย่างนะคะขอให้ทุกคนได้มีโอกาสเริ่มต้นกิโลที่ศูนย์นะคะกิโลเมตรที่ศูนย์และตุ้ยเชื่อว่าวิถีของการภาวนาที่ทุกท่านกำลังจะค้นพบและเดินทางต่อไปนี้เนี่ยมันจะมหัศจรรย์ แล้วก็มีความหมายกับชีวิตอย่างมากเลยขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะอย่างที่อาจารย์ประมวลบอกนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ